ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ด116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง 16 กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทาง คนวันอังคาร ฝากมาดาบ10หน่วยบน ฝากมาดาบ7ฝากมาดาบ7ตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ยุทธนา ฝากมา094 04 95มาต่อกันเจ้านี้ เป๊ะประมาณนี้ คู่10หน่วยล่าง76 86 26 79 89 29 70 80 20ต่อมาใบนี้เลย แนวทาง2ตัวบน ฝากมา15 16 851 861ฝากมา4ชุด ต่อไป เจ้านี้ อยุธยา เจ้านี้ก็ฝากมา261 61 21 62 61 21 62 ฝากมา4ชุด ต่อมาเลยเจ้านี้ รวมตัว3ตัว ตรองตด เจ้าฟ้าดาวรินและก็เจ้าอีก2เจ้าเนาะ028 038 048 128 138 148 928 938 948ต่อมาเลยใบนี้ครับ เด่นบน3ตัว917 917ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง มาต่อกันเจ้านี้10หน่วย10หน่วยฝากมา4ตัว2679 2679อดีตที่แล้ว0379ต่อมาเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมา110หน่วยฝากมา578 578อดีตที่แล้ว467แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา578ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้พีโป้ เจ้าพีโป้ฝากมา1ตัวเดียว เจ้าพีโป้ฝากมา1ตัวเดียว เป็นแนวทางดับหลักร้อยนะ เจ้าพีโป้ก็ยังฝากมา อีก1ใบด้วยแนวทางดับหลักร้อย ต่อมาเลยดับ10ล่าง ฝากมาดับ6ตัวเดียว ดับ6ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง พีโป้ ชอบส่วนตัว ฝากมาชุด 216 271 618 651 671 871 แล้วก็ฝากมาล่าง 30 50 90 31 52 92 ต่อมาครับเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง ตัวเดียวฝากมาโชน1โชน1และก็ฝากมา ชุด915 915นะ ฝากมาชุดเดียว3ตัว เป็นแนวทาง มาต่อการเจ้านี้เลยรอสอนอ2ตัว110หน่วย2ตัว ฝากมา1818อดีตที่แล้วฝากมา47แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา18ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้ว ฝากมา91สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน ผ่านตรอง91แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว เราไปดูกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6 7และก็09 6 7และก็09นะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ เด่นบน เด่นล่าง ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ169สรุปแล้วผ่าน1ผ่าน9นะผ่าน2ตัวล่าง ส่วน บอมบนก็หลุดเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ฝากมาตัวใดเราไปดู 027 027 ฝากมา3ตัว บนล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ขอบคุณอย่างแรง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม